สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะเอ้ยเมื่อคืนแม่บ้านทำงานนะคะ ตอนนี้สิบโมงสิบห้าแล้วนะคะ ที่จริงเราเลิกแปดโมงเช้านะคะ ที่จริงแม่บ้านเลิกแปดโมงเช้าแต่ว่าเอ่อเพื่อนร่วมงานผู้ที่เขาสิมา hand take over จากแม่บ้านไปนะสิมารับช่วงต่อดูแลยายเมื่อคืนนะ เขามาช้าแม่บ้านก็เลยส่งข้อความไปหาหัวหน้ามาบอกสู่ฟัง <laughs> บ่มีหยังดอกบอกสู่ฟัง <laughs> นี่ละเพื่อนแม่บ้าน <laughs> โอ้ยแม่บ้านเลยส่งข้อความไปหาหัวหน้าว่าเอ่อเขาสิมาช้าหรือจั่งใดจั่งซี้นะบ้านนี้หัวหน้าก็เลยโทรมาอยู่ออฟฟิศแล้วเลยโทรมาว่า เขาสิมาช้าประมาณสามสิบนาทีว่าซั่นหรือเธอบ่ท่าก็ได้ว่าซั่นแล้วแต่แม่บ้านก็จนสิบห้านาทีแล้วเนาะแม่บ้านท่าจนแปดโมงสิบห้าละแม่บ้านก็เลยเออท่าไว้จักหน่อยก็บ่มาเป็นบาดแม่บ้านก็เลยพายายเลาลุกแต่งตัวว่าซั่นเถาะถามยายว่าสิลงไปข้างล่างไปกินข้าวบ่ยายเลาเป็น dementia เดะแต่เลาก็สามารถตอบหยังได้คุยกับเราได้จั่งซี้นะเลาเป็นคนสเราเป็นคนสเปนยามเราอารมณ์เสียใส่เราเราก็สิจ่มเป็นภาษาสเปนเราก็สิด่าเราเป็นภาษาสเปน <laughs> แม่บ้านเลยว่า เธอคือแม่บ้านเลยว่าเธอคือสิมาเว้าภาษาสเปนกับฉันฉันฟังบ่รู้เรื่องจั่งซี้นะเราก็บอกเป็นภาษาอังกฤษเฒ่าและล่ะแล้วแปดสิบกว่าแล้วผู้น้อยๆก็แม่บ้านอีกแล้วเราเฒ่าเราเลยง่อมลงจั่งซี้นะบ้านนี้ก็แต่ว่าขาเดี๋ยวนี้ขาเลาบ่ดีก็เบิ่งเลาอยู่ได้สองสามเดือนมานี่ล่ะได้เบิ่งเลาจั่งซี้นะบัดช่วงหนึ่งก็หยุดเขาให้ไปเบิ่งผู้ใหม่กลับมาเบิ่งผู้เก่าอีกจั่งซี้ก็อ่าบ่เว้าเรื่องเบิ่งดอกเพราะว่าเมื่อคืนก็บ่ได้ครับ เราบ่นอนบ่ดีดอกเมื่อคืนเราตื่นอยู่เบิดคืนแล้วร้อง <laughs> หาพ่อหาแม่อยู่เบิดคืนอยู่แม่บ้านเลยเอิ้นเลยแต่งตัวพาเลาเข้าห้องน้ำห้องในแต่งตัวลงมากินข้าวอยู่ข้างล่างท่าพนักงานจั่งซี้นะท่าพนักงานลงมาท่าพนักงานมาจนแม่บ้านเลยท่าจนฮอดเก้าโมงเช้าแม่บ้านเลยว่ามันโดนแล้วมันเกินไปแล้วแม่แบบแม่บ้านเลยบอกว่าแม่บ้านก็เลยคุยกับอ่าหัวหน้า care ที่อยู่ care home อยู่นั่นล่ะว่าเธอเขาก็เลยเขาโทรไปหาหัวหน้าแม่บ้านให้กันล่ะเขาก็เลยบอกว่าเธอกลับรถเธอบ่ต้องท่าดอกเราโอเคจั่งซี้นะพอดีแม่บ้านสิออกประตูพออันพันอ่าเพื่อนร่วมงานคนผิวดำเขาก็ turn up พอดีจั่งซี้นะก็เลยมาพอดีอืมก็ที่เขาที่เล่าล่ะ เพราะว่าแม่บ้านก็เคยแบบมาบ่ <laughs> แม่บ้านก็เคยบ่ไปบ่ถือบ่ได้ไปเฮ็ดงานให้เขาก็มีเทื่อนึงสินะ แต่ว่าที่แม่บ้านเฮ็ดนี่เขาก็ให้เงินอยู่นะคะ เขาก็ให้เงินที่เฮาค่าเสียเวลาเฮาอยู่จั่งซี้นะ เขาก็ให้เงินเฮาอยู่นั่นล่ะเอ้ยมีเพื่อนว่าเป็นหยังเว้าลาวก็เว้าลาวโลดเป็นหยังคือเว้าไทยนำแหมก็ให้พูดไทยหน่อย แต่พูดแต่ภาษาอีสานเนี่ย มันไม่ได้พูดกับใครเลยภาษาไทยนี่ก็พูดแต่กับกล้อง เพื่อนคนไทยก็ไม่ค่อยได้ไปเจอ ก็ไม่ค่อยได้หัดพูดภาษาไทยนะคะ ก็พูดแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาอีสาน ภาษาอังกฤษกับภาษาอีสาน แต่ว่าถ้ามีลูกอยู่ในกล้องร่วมด้วยเวลาเราออกไปเที่ยวนะคะแม่บ้านก็จะติดพูดไทย แต่ว่าอยู่คนเดียวก็สิเว้าเป็นภาษาอีสานนี่ล่ะ ให้เว้าเนี่ยกลับไปเมืองไทยมันมีปัญหา I have problem when I go back to Thailand. ยามเขาบอกภาษาไทยนำมานำแม่บ้านแม่บ้านเออเอออาอาตอบเขาก็บ่เป็น <laughs> บอกคือพอแต่ภาษาอีสานเจ้าของ อันตั้งแต่ไปก่อสร้างเนาะ ไปบาร์ยามกลางคืนจังซี่นี่ล่ะแต่หั้นนี่มีลูกเนาะ อันน้องอยู่ในบาร์เขาก็บอกภาษาอีสานท่งเท่งท่งเท่งเนาะหันมาเฮาก็บอกภาษาไทยเฮาก็จักสิว่าจั่งใดก็ย้านเขานี่เฮาก็บอกภาษาไทยนำเขาบาดนี้เขาก็เมาเหล้าก็ก็คุยกับเฮาจังซั่นจังซี่ล่ะกับแฟนไปกับแฟนตอนนั้นตั้งแต่ทันได้มีลูก ตอนกลับไปเที่ยวเมืองไทยบาดนี้เบียร์เฮาเลยเบิด เขาเลยถามว่าอีกสักขวดไหมพี่ ก็เลยวาจั่งสิยังมันยังไม่เบิดว่าซั่นโอ๊ยเขาเลยว่าบ้านเดียวกันกับบ่บอกเขาเลยว่า ไก่ตัวเบ้อเร่อเลยว่าซั่นไก่ <laughs> อันเขาถามเป็นภาษาไทยถามเป็นภาษาไทยก็ยืนนั่งก็ยืนคิดซะก่อนก็สิตอบเป็นภาษาไทยได้จังซี่นะแบบคันคันเป็นคำอันนี้เป็นคำสินี่แน่ก็คิดพ้อบ่ออกคิดพ้อเป็นภาษาอังกฤษแบ่งสิภาษาอีสานกับภาษาอังกฤษ <laughs> กลับมาเลยบ่แบบตู้ยอกตู้เย็นก็เกลี้ยงสินะแม่บ้านเลยไปช้อปปิ้งนิดหน่อยก็เลยได้ pack of crisps ขาดไม่ได้เลย pack of crisps เนี่ย มันมันฝรั่งทอดนี่แหละแล้วแม่บ้านสิเอา เก็บ ได้อะไรมั่งมาดูนะคะ ก่อนที่ไปอาบน้ำอ่าก่อนจะไปอาบน้ำก็รีดผ้าให้ลูกจักหน่อยก็รีดเสียมื้อนี้ว่าสิรีดผ้าก็กลับมาสายก็เลยสิรีดมื้ออื่นออกมื้ออื่นเฮ็ดงานยามมื้อแลงมื้อแต่ว่ากลางเว็นบ่ได้ไปไสจังซี่นะสิรีดผ้ายามมื้อเช้า เย็นนี้นะคะ เย็นนี้เราจะทำ stir fry นะคะ stir fry yellow noodle medium egg noodle นี่ล่ะแม่บ้านก็ไปซื้อผักมาเดี๋ยวสิมาผัดกัน Excuse me ก็สิผัดใส่กุ้งดอก โอ้ผัดใส่ <laughs> กุ้งบ่มีผัดใส่ไก่กินไก่อีกแล้วเอากินไก่ไก่ถึงนะ ได้ grape นะคะ ได้ grape อัง grape องุ่น ได้นม นมเนี่ยขาดไม่ได้เลย ของจำเป็นติดบ้านนมขนมปังไข่นะคะ ติดบ้านอาหารที่นี่ หอมนะคะ หอมแดงแม่บ้านมากินหอมแดง red onion หัวใหญ่ๆก็มีนะคะ แต่แม่บ้านมักเอาหัวซ้ำนี่มันค่อยได้หลาย <laughs> หัวใหญ่ลางเทื่อมันใหญ่โพดเฮาได้ผ่าครึ่งนะคะ เราถึงได้อันนี้แม่บ้านก็เดี๋ยวใส่กล่องเปิด นี่ไว้แล้วก็ให้มันอัพ ละ ได้แอปเปิลนะคะแอปเปิล อันนี้สีเป็นสีแดงสดๆดอกแต่ว่ารู้สึกว่ามันบ่ค่อยรสชาติปานใด ลางเทื่อแม่บ้านก็มากินกับพริกน้ำปลา กับเกลือ บ่ได้กินบักม่วงบ่ได้กินบักส้มบักซอยโดนแล้วนะคะ กินก็บ่แน่ใจว่าท้องมันสิรับได้บ่นี่นะคะ ลูกแอปเปิลลูกแดงๆสิ แอปเปิลมันก็มีสองแบบนะคะ cooking apple กับแอปเปิลกินดิบ cooking apple นี่สิกินสิกินดิบบ่ได้นะคะ กินแล้วมันปวดท้องแม่บ้านเคยเอามากินแล้ว ลืนลืนอัน ยายาบอกว่ามันกินบ่ได้ของก็ว่ากินได้โพดว่าซั่นเอามาตำกินหั่นโอ้ยเจ็บท้องอยู่เบิดคืนมันบิด แต่มันกระสมมันเปรี้ยวๆมันเปรี้ยวเขาเสียเอามักมักมาเฮ็ดเป็นซอสแฮกมัก cooking apple หน่วยใหญ่ๆเขามักเอามาเฮ็ดเป็นอ่าพาย apple pie จังซี่นะเป็นพวกของหวานผสมน้ำตาลออกส้มๆหวานๆจังซี่นะเขามาเฮ็ดจังซี่ อันนี้เอากินอย่างเดียว แอปเปิลนั้น eating apple นี่กินอย่างเดียวบ่ได้ cook จังซี่นะ หรือว่า cooking apple เฮาเอาในมันออกแล้วเอาไปอบ ตอนตอนเฮาเอาในเอาแนวเสียบๆเอาในมันออกแล้วเฮาเอา raisin องุ่นแห้งเข้าไปทางในไปอบพร้อมกันออกมา มันก็เป็น เละๆจักหน่อยจังซี่นะเอาก็กินกับไอศครีมก็ได้ มันก็สิออกส้มๆหวานๆหรือสิกินกับคัสตาร์ดก็ได้นะแซ่บคือกันเนาะซั่นก็ แล้วก็ได้ นี่นะคะได้ โยเกิร์ต เพราะว่าเขาว่ามันเขากินแทนของหวานนั่นล่ะ แม่บ้านจะเอาอะไรมาอวดนะคะ ก่อนแม่บ้านจะไปทำงานบ้านนะคะ ก่อนจะสายแล้วตอนนี้ <laughs> สิบโมงครึ่งกลับมาหอดบ้านแล้วบ่เห็นบ่มีหยังก็เลยออกไปใหม่นะคะ เลยออกไปใหม่ไปซื้อของมาใหม่ พบที่แม่บ้านเอา Advent Calendar มาโชว์นะคะ อันนี้คือ Advent Calendar ที่ว่า อ่าก่อนคริสต์มาสเดือนหน้าเขาก็สิเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งฮอดวันที่ยี่สิบห้าแล้วเว้ยแม่นบ่ ว่ายี่สิบสี่แล้วเว้ยโซฟีตั๋วคัก นี่ฮอดวันที่ยี่สิบสี่อันนี้ใหญ่สุดนี่ยี่สิบสี่แต่วันที่หนึ่งฮอดวันที่ยี่สิบสี่ เปิดกินซุมื้อซุมื้อนี่เป็นของเด็กน้อยเป็นช็อกโกแลต พ่อบ้านพ่อบ้านเราซื้อของเราเราซื้อของเราเป็นเอ่อ เป็นอีกก็สปิริตนะนี่นี่เป็น liquid เอ่อเป็น พวก เหล้านะวิสกี้เป็นอหย่างยังสินะมันจะเป็นช็อกโกแลต แล้วใส่ข้างในจะเป็นพวกเอ่อแอลแอลกอฮอล์ เป็นพวกเหล้าอยู่ในหันนะ liquid บ่ก็เอิ้นอีหยังสินะเป็นคือยังอัน อ่าพวกเอ่อเปเล่จังสินะอยู่ในหัน อันนี้ของแม่บ้านนะคะพ่อบ้านเราซื้อมาให้ เราสั่งเราแกเราสั่งมาให้แม่บ้านมักดื่มยีนนะคะ <laughs> แม่บ้านมักดื่ม gin tonic นะคะเราเลยสั่งค่า Advent Calendar เป็น เป็นขวดยีนทั้งในแต่ว่าแม่บ้านท่านได้เปิดออกมันสิเป็น ยีนยี่ห้อต่างๆอยู่ในนี้นะเป็นขวด ยี่สิบสี่มื้อเพนหน้าแม่บ้านต้องมีกินยามมื้อเช้าเนี่ย <laughs> แม่นบ่คิดว่าต้องเป็นอยู่ในขวดน้อยๆนี่ล่ะ หรือสิอยู่ในช็อกโกแลตบ่ ฟิลิป present โอ้เดี๋ยวถามหาว่าเบิ่งกันนะคะ ว่ามันจะอยู่ในเป็นช็อกโกแลตหรือมันสิเป็นแบบยีนขวดน้อยๆนะคะ อยู่ในนี้นี่ของแม่บ้าน แพงกว่าหมู่ว่าซั่นของแม่บ้านพ่อบ้านเราซื้อให้นะคะ ตอนแรกแม่บ้านว่าสิไปซื้อช็อกโกแลตให้เราอยู่เราบอกว่าเราซื้อแล้วสินะ เมียนก่อนค่ะบาทนี้เมียนของก่อนนะคะ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาขอบคุณหลายๆที่ตามสาวร้อยเอ็ดนะคะ ตอบคอมเมนต์อยู่ในนี้นำล่ะตั้งแต่แม่บ้านกับเขาไปตอบบ่ทันนะคะ ในนี้เราคงเพื่อนๆ <laughs> บางอย่างก็ตอบยากนะคะ บางอย่างก็บ่ค่อย สะดวก not comfortable จังซี้นะบ่อยากสิตอบจังซี้นะก็บ่ว่ากันเนาะลางเทื่อมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวจังซี้นะแม่บ้านก็ สิเปิดเผยทุกอย่างหลายกับแม้คนเรามันก็ต้องมีความลับกันมั่งแหละใช่ไหม มักเพื่อนมักถามนะคะ ว่าเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอใดเป็นคนอำเภอเมยวดีนะคะ แต่ว่า บ่ได้อยู่เมยวดี โดนแล้วนะคะ <laughs> แม่บ้านก็บ่ได้เรียนอยู่ในอำเภอเมยวดีพ่อแม่บ้านเรียนอยู่อำเภอโพนทองนะคะก็บ่ค่อยมีหมู่อยู่ปานใดอยู่ในอำเภอเมยวดี ส่วนมากสิคนหูจักก็สิหูจักพ่อหูจักแม่พ่อพ่อกับแม่แล้วเป็นคน อำพื้นเพจังซี้นะก็สิหูจักแม่หูจักแม่บ้านในลูกสาว ลูกสาวของ ครูพ่อยจังซี้นะของเงิน ตามนเทียนจังซี้นะส่ำนั้นล่ะแล้วก็หลังจากนั้นแม่บ้านก็บ่ได้อยู่บ้านตอนนี้ก็มาอยู่อังกฤษก็จัง จะยี่สิบปีแล้วออกตั้งแต่นั้นก็บ่ได้นี่จังซี้นะบ่ได้อยู่บ่ได้กลับไป บ่ได้กลับไปร้อยเอ็ดหลายปีแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ย้าย สำมะโนครัวเราย้ายเฮาย้ายมาเป็นคนในเมืองนะเราเราย้ายเป็นมาเป็นคนในเมืองนะคะ เราก็เลยต้องหัดพูดภาษาไทยด้วย <laughs> <laughs> โอ้ยยายพลอยเราภาษาไทยเราคล่องคือหยังนี่มีแต่แม่บ้านแล้วเว้าตำหน้าตำหลังมาอยู่นี่มันบ่ค่อยได้เว้านะคะบ่ค่อยได้ มันบ่ได้เว้ากับไผมันบ่ได้เว้าภาษาไทยกับไผบ่ค่อยได้เจอหมู่คนไทย ก็เจอ โดนๆเดือนละเทื่อก็บ่ได้เจอคันบ่ได้ตั้งใจสิไปหาเขาอยู่ในเมืองจังซั่นจังซี้นะบ่ได้พ้อไผจังซี้นะ ก็ไลไลฟ์สไตล์ของเฮาเองนี่ล่ะที่เฮาสิบ่ได้เจอหมู่เขาเพราะว่าเฮาก็ครอบครัวเฮาแต่ละคนมันก็บ่คือกันจังซี้นะการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตก็บ่คือกันแม่บ้านก็เลยบ่ค่อยได้มาหัดภาษาไทยจังซี้นะได้เว้าแต่ภาษาอีสาน ฟังภาษาไทยก็ฟังอยู่ในอ่า ใน YouTube ใน Facebook TikTok แล้วฟังนั้นฟังนี้ซื่อนะนั่นล่ะเอา ขอมีความสุขนะคะ Have a nice day ฟ้าวก่อนค่ะฟ้าวไปรีดผ้าให้ลูกแล้วก็สิอาบน้ำกินข้าวแล้วก็จะนอนเย็นนี้เราก็ต้องไปส่งลูกชายอีกนะคะ ไปเฝ้าลูกชายอีก ไปตั้งแต่ เจ็ดเอ่อทุ่มครึ่งกลับมาฮอดบ้านก็จนสามทุ่มสามทุ่มครึ่งเบงสิไปนั่งเฝ้าลูกอยู่ในรถเพราะมันไกลลูกซ้อมฟุตบอลนะคะ เอามื้อนี้ก็ฝนตกแดดออก clearly rain บอกเขาว่าจังซี่นะ เขาบอกว่า rain raining but it's on and off จังซี่นะ ตอนนี้ก็ฟ้าแจ้งแจ้งแป้งหน่อยนึงกับฟ้าครึ้มฝนตก เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทั้งเดือนละเดือน November นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจให้สาวด้วยเอ็ดสาวร้อยเอ็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ